บรรยากาศกินเจวันแรกที่อุดรธานีเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งปีนี้มาพร้อมกับเมนูที่หลากหลาย บรรยากาศที่โรงเจชมรมธรรมโฆษะอุดรธานีช่วงเที่ยงวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของเทศกาลกินเจบรรดาคณะกรรมการและจิตอาสาต่างช่วยกันนำวัตถุดิบที่ได้รับจากการบริจาคซึ่งผู้บริจาคก็คือพ่อค้าประชาชนข้าบดีในเมืองอุดรธานีนำมาประกอบอาหารเจอย่างขมักเขม้นส่วนประชาชนที่ถือศีลกินเจต่างนำปิ่นโตมารับอาหารกันอย่างคึกคักครับจนต้องมีการแจกบัตรคิวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเมนูอาหารเจปีนี้มีความหลากหลายทั้งอาหารไทยจีนและอีสานส่วนใหญ่ทำจากผักเห็ดหอมและเต้าหู้เป็นการงดเว้นจากการบริโภคเนื้อสัตว์ส่วนเมนูที่ขาดไม่ได้คือต้มจับฉ่ายเมนูยอดฮิตของเทศกาลกินเจ และด้วยความที่หลากหลายเมนูจึงทำให้ปีนี้คนอุดรหันมากินเจกันเพิ่มมากขึ้นดูได้จากจำนวนบัตรคิวครับ สำหรับเทศกาลกินเจหรือประเพณีถือศีลกินเจเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าไปสิ้นสุดในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนเป็นเวลาเก้าวัน ซึ่งจะตรงกับเดือนตุลาคมของไทยคือช่วงวันที่สามถึงสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามการกินเจบางคนเชื่อว่ากินแล้วจะได้บุญบางคนก็เชื่อว่ากินแล้วสุขภาพจะดีก็ถือเป็นเรื่องส่วนบุคคลหากใครสามารถทำได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเราก็ไม่ควรติเตียนผู้อื่นหรือตั้งตนว่าตนเองปฏิบัติถูกและคนอื่นผิด ไปฟังเสียงนายสุพจน์แสนรุ่งเมืองประธานชมรมธรรมโฆษะอุดรธานีพูดถึงเทศกาลกินเจในปีนี้กันครับ
สุขอ่ะ มันก็จะเป็นบุญกุศลในตัวมันนะ เพราะว่า ทุกสิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันเกิดจากเจตนาก่อน แต่วันจริงๆเนี่ยมันมีตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิดสักคนน่ะ ถูกไหมปู่ย่าตายายพาทำมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาทำมาอย่างเงี้ย แล้วคนรุ่นใหม่มา ก็อาจจะ เริ่ม อยู่ที่แต่ละบุคคล สามารถ ทำได้ กำลังที่เขา จะทำเนี่ยทั้งเวลาด้วย ความสะดวกแต่แต่ละปีมันก็เพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นครับ
เราเตรียมอะไรไว้บ้างครับปีนี้
ก็เตรียมก็เป็นอาหารเจปกติแต่อาหารเจที่นี่ก็เหมือนกับว่า มันจะผสมผสาน มันก็ไม่ใช่จีนจ๋าถ้าจีนจ๋าอาจจะ มีบ้างเป็นบางส่วนก็มีผสมอาหารไทยเอาอาหารลาวมาประยุกต์บ้างอย่างเงี้ย
มีอะไรบ้างครับของอาหารลาวลาบด้วยนะ
มันลาบมันเป็นอาหารไทยเลยนะมันก็เป็นสากลแบบว่า มันไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ย
อืมครับ
มันก็เป็นแป้งเป็นเห็ด
ครับ